Le jour se lève น้ำหอมที่จะทำให้คุณตกอยู่ในภวังค์แห่งความงามยามพระอาทิตย์ขึ้นบนยอดดอย อยากรู้เป็นแบบไหน อย่าลืม Subscribe แล้วตามต่อในคลิป Teatime Diary ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teatime Diary Variety ยามน้ำชา Tea Time วันนี้กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว และเราก็จะมาพูดถึงน้ำหอมของ Louis Vuitton อันนี้ค่ะ ที่ทำการ unbox ไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่ดูตามไปดูได้นะคะ เราจะมาแชร์เป็น deep review กลิ่นเป็นแบบไหนและติดทนนานดีไหมใช้ในโอกาสไหนบ้าง ว่าจะให้มาพูดทั้งหมด 7 กลิ่นก็คงจะดูเยอะไปวันนี้บีก็เลยเลือกมา 1 กลิ่นก่อน เราเริ่มกันที่กลิ่นแรกเลยเราต้องประเดิมด้วยกลิ่นนี้เลยจ้า Le jour se lève เช้าวันใหม่หรือว่า The Day Begins หรือว่ารุ่งอรุณ แปลตามใจชอบเลยนะคะ Le jour se lève เป็น Eau de parfum ที่ออกมาตั้งแต่ปี 2018 โดยเมทที่ชื่อว่าคุณจัคคาวาลีเยเป็นผู้คิดค้นกลิ่นนี้นะคะ เป็นน้ำหอมแนว fruity ที่พอฉีดปุ๊บ พาเราไปอยู่ในภวังค์ของความงามยามพระอาทิตย์ขึ้นบนยอดดอย อ่ะ ไม่เชื่อ เดี๋ยวบี้จะพาคุณไปเที่ยวดูพระอาทิตย์ขึ้นบนยอดดอยกับน้ำหอมตัวนี้ Le jour se lève โน้ตแรกเปิดมาปุ๊บ เปิดมาพร้อมความสดชื่นสดใส เปล่งประกายยิบยับกับโน้ตของแมนดารินและ blackcurrant คุณลองจินตนาการนะ ว่าคุณอยู่บนภูเขา สายตาคุณมองทอดไปอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาที่มีลูกกลมๆเล็กๆ สีส้มๆ พระอาทิตย์ดวงเล็กๆ เท่าไข่ห่าน สายตาคุณจับไป แสงทองเริ่มเปล่งประกายจับที่ขอบฟ้าของภูเขาอีกด้านหนึ่ง รู้สึกอบอุ่นขึ้นมายัง นี่แหละมันเป็นกลิ่นของแมนดารินที่มีความรู้สึกเปล่งประกายยิบยับขึ้นมาแล้วเป็นโน้ตตัวแรก ในขณะที่สายตาคุณจับจ้องอยู่ที่แสงทองของดวงอาทิตย์ เท้าของคุณเนี่ยเหยียบอยู่บนพื้นหญ้าสัมผัสได้ถึงไอเย็นๆฉ่ำๆของเกล็ดน้ำค้างที่ตกมาตั้งแต่เมื่อคืน เพิ่มความโรแมนติกให้กับ moment ในภวังค์ของเราด้วยกลิ่นหอมเย็นๆลอยโชยมาตามลมเป็นกลิ่นของดอกมะลิหอมเย็นมาพร้อมกับดอกออสมันตัสหรือว่าดอกหอมหมื่นลี้คือต้นไม่เห็นดอกไม่เห็นแต่ได้กลิ่นลอยมาอยู่ในอากาศ สร้างความโรแมนติกสร้างความอบอวลแล้วก็สร้างความรู้สึกดีหน้าไปมองตาคนข้างๆ เกิดอารมณ์แบบ sparkling สปริงสปังโรแมนติกคุณเข้าใจปะ moment แบบมองตากับแฟนอะประมาณนั้นนะ มองไปเสร็จปุ๊บ พอดีมือใกล้กัน เอื้อมมือไปจับกันสักนิดนึง แล้วก็สัมผัสได้ถึง หัวใจเต้น ตึกตัก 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 moment นี้ละค่ะ เพิ่มความกลมให้กับภวังค์อันนี้ด้วยกลิ่นของมัสก์ ที่เริ่มมาและเราก็จะรู้สึกได้ถึงความมีชีวิตของนกที่กำลังแตกออกจากรัง แล้วก็บินออกไปเพื่อไปหาอาหารเช้า ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ moment ภวังค์ความงามยามเช้าที่ Le jour se lève ตัวเนี้ย ทำขึ้นมา เปิดมาด้วยความสดชื่นสดใสเปล่งประกาย มาตลบอบอวนกับความโรแมนติกของดอกไม้ แล้วก็ปิดท้าย ด้วยสิ่งมีชีวิตในแนวของมัสก์ มีความเป็น animal ขึ้นมา แล้ว วันดีๆของเราก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ เพราะหลังจากที่ มองพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เท้าเย็นแล้ว จ้องตากันแล้ว ได้เวลาหาอาหารเช้ากินแล้วจ้า ก็ นี่แหละค่ะ ภวังค์ของเราจาก Le jour se lève นะ ด้วยความที่มันเป็น Le jour se lève ก็คือรุ่งอรุณยามเช้า มันอยู่ไม่นานไง มันสมชื่อจริงๆนะ เพราะว่ามันก็เป็นน้ำหอมที่ติดไม่ค่อยทนเท่าไหร่สำหรับบีพอฉีดไปสัก 2 ชั่วโมงคือไม่ได้กลิ่นแล้ว อย่างหนึ่งอันนี้เป็นส่วนตัวบีไม่ค่อยถูกกับน้ำหอมแนว fruity เพราะพอฉีด fruity แมนดารินอย่างเงี้ยมันมาอยู่ที่ผิวกลิ่นมันจะออกเขียวๆแทนที่มันจะเป็นกลิ่นแมนดารินเปรี้ยวซ่า ก็เลยเอามันไปฉีดที่เสื้อ ปรากฏว่าข้อควรระวังค่ะ ฉีดเสื้อแล้วมันเป็นดวงอยู่ที่เสื้อเลยนะ ฉะนั้นไม่แนะนำให้ฉีดบนเสื้อขาวเด็ดขาดเลย ฉีดที่เสื้อฉีดที่ผมเนี่ยอยู่ได้ประมาณสัก 3 ชั่วโมง ไม่ถึง 4 ชั่วโมงด้วย ทางแบรนด์เขาจัดว่าเป็น eau de parfum ซึ่งมันน่าจะติดทนดี แต่ในความรู้สึกบีมันควรจะจัดเป็น eau de toilette เพราะว่ามันติดไม่ค่อยทน หรือแทบอยากจะบอกว่ามันควรจะเป็น eau de cologne เลยด้วยซ้ำเพราะว่าบอกว่า 2 ชั่วโมงแล้วมันไม่อยู่แล้ว แต่ว่า ฉีดปุ๊บสดชื่นสดใสมาเต็มไปอยู่ในภวังค์ของยามเช้าไปให้พลังงานเต็มเปี่ยม ฉีดแล้วน้ำหอม feel good เป็นน้ำหอมที่ใช้ง่ายใช้ได้ทุกวัน ฉีดตอนไหนดี ฉีดตอนที่วันที่คุณรู้สึก ทุกอย่างมันไม่เป็นใจอะ่ะ มันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าทำให้เรา feel good มั่งอะ่ะบีเอาไว้ฉีดวันที่แบบว่า รู้สึกเหี่ยวเหี่ยว <laughs> รู้สึกแบบ ไม่มีพลังงานฉีดนี้ให้มัน feel up ขึ้นมา ฉีดออกไป เที่ยวเล่นสนุกสนานเนี่ยได้เรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ดูเป็นเด็กๆอยู่เหมือนกันนะ เด็กรุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ฉีดได้เหมือนกันค่ะ ทั้งหมดของ Le jour se lève บียังมีตัวอื่นที่ยังไม่ได้พูดถึงอีก เหลืออีกตั้ง 5 กลิ่น ถ้าเกิดว่าใคร ใครอยากรู้ว่ามีกลิ่นอะไรบ้าง กลับไปตามดูที่ Unbox ได้นะคะ ไม่งั้นก็ไปดูใน IGTV ของ B เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ B จะมีพวก Unbox อะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแยะเผื่อคุณจะได้มี inspiration ว่าอยากให้มารีวิวตัวไหนอีก หรือว่าอยากให้บีพาไปเที่ยวกับน้ำหอมตัวอื่นอีก อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ ชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษหรือว่ามันมี moment น้ำหอมอันไหนที่พอฉีดปุ๊บ พาคุณไปอยู่ใน moment ที่ ไปเที่ยวโดยที่แบบว่ายังอยู่กับที่ได้ คอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่ Teatime Diary Variety ยามน้ำชา วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย